สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนที่รักกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เมนูกล่องข้าวลูกไปโรงเรียนค่ะ ตามเข้าครัวมากันเลยค่ะ กล่องข้าวไปโรงเรียนเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็คิว
อร่อยไหมคะ
ข้าวมื้อเช้าลูกสาวค่ะ
ทีวีน้อยบนโต๊ะกินข้าว
แล้วก็ต่อมาคิวคุณพ่อค่ะ ทานข้าวเช้าก่อนไปทำงาน ก็จะดูคิ้วขมวดนิดนึงนะคะ เพ่งดูทีวีน้อยค่ะ เราก็ว่าหาแว่นมาสิ สายตายาวก็ต้องใส่แว่น ได้แว่นมาแล้วสบายหน่อย ค่อยดูสบายตา คลิปหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ